สวัสดีทุกคน วันนี้เรามาทำเนื้อน้ำตกกัน ไปซื้อเนื้อสเต็กมาจากตลาด ได้ชิ้นสวยๆมาเลย แล้วก็เอามาจัดการเกลือพริกไทยทั้งสองด้าน แล้วก็ตั้งน้ำมันให้แรงๆไปแรงๆ แล้วก็มาย่างทั้งสองด้าน ย่างให้สุก ให้ออกเกรียมๆหน่อย ย่างไฟแรงเพื่อรักษาความจูซี่ข้างใน แล้วย่างไป ย่างแบบนี้ ย่างกับเนยก็หอมดี เราก็ใส่เนยไปหน่อยนึง ย่างไปเรื่อยๆ จนกว่าเราสุก จนกว่ามันสุกเท่าที่เราพอใจนะ ตาม ตามที่เราชอบเลย ใครจะเอามีเดียมแรเอาสุกมากสุกน้อยแล้วแต่เราเลย เราก็ย่างของเราไป พอนั้นปุ๊บเราก็เซตไว้สักแป๊บหนึ่ง ย่างเสร็จแล้วเหลืองหอม จากนั้นเราก็มาหั่น เอามาหั่นให้บางๆ แล้วก็เอาไปใส่ในกระทะไว้ ใส่หอมแดง ใส่หอมเขียว ใส่ผักชี ใส่ผักชีฝรั่ง ใส่ใบโหระพา ใส่มะเขือเทศ มะเขือเทศเราไปตัดไว้หลังบ้าน ใส่ข้าวคั่ว ใส่พริกป่น ใส่น้ำปลา บีบน้ำมะนาว ลูกหนึ่ง ลูกหนึ่งพอ จะออกเปรี้ยวๆเค็มๆ อร่อย เผ็ดๆ แล้วก็คนให้เข้ากัน ผสมให้เข้ากันเลย คนไป คนให้เข้ากัน ให้เครื่องส่วนผสมทุกอย่างเข้ากัน นั้นเราก็จัดผักสลัดวางไว้ แล้วก็เอายำเนื้อนะ เนื้อน้ำตกนะ เราเอามาใส่ในถ้วยผักสลัดของเราที่เราจัดไว้ เป็นคำๆไป เพื่อในการกินง่าย เพื่อไปดูแบบ professional หน่อย สวยน่ากิน นี่แล้วก็ทำของเราไป เอาตามที่เราชอบเลย เอาง่ายๆ สบายๆ สไตล์เรา แต่ที่บ้านค่อนข้างจะแบบว่า จัดถ่ายรูปด้วยไง จัดถ่ายรูปด้วย ไม่ใช่อะไรนะ ปกติก็กินง่ายๆ สไตล์เราเหมือนกันแหละง่ายๆ บ้านๆ แต่วันนี้ก็เออจัดถ่ายรูป จัดถ่ายรูปของเราด้วย ก็เลยมีพิธีการหน่อยนึง อันนี้เราก็วางพริกเหลือง พริกเหลือง ใครมีสีแดงก็ใช้สีแดง ใครมีสีเหลืองก็ใช้สีเหลืองใส่ ใส่ได้ทุกสี เอาที่เราชอบ แล้วก็วางใบโหระพาไป จัดหัวจาน